โอเคยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่ The SIM ส2งยนหนึ่งนะครับพระกะ็ผมไม่จะพุกกับตอนแสงโซล่าเซลล์นะครับนี่ท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมที่เคารพครับอ่าตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมกำลังประสบปัญหากับการที่ต้องจ่ายค่าเช่าบ,บ้านที่มาอยู่ทุกวันแล้วเราก็ต้องจ่ายไปเรื่อยๆบางครั้งเราก็ลืมจ่ายใช่ไหมฮะมันก็มีการพลาดพังกันบ้างอย่างนี้ก็จะทาให้เราติดหนี้ แล้วเราก็ต้องเบื่อกับการที่ต้องเดินไปเดินมาพอซิมแบบหยิบวินอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ชอบชอบเดินเข้าบ้านอย่างเงี้ยมันไม่จา่ายตั้งแต่แรกเลยอะไรประมาณนี้นะฮะก็เราสามารถกำจัดปัญหาเหล่านั้นได้โดยเราต้องมีเอ๊ะโดยเราต้องมีภาค20อีกหนึ่งเท่านั้นหรือาภาคแมนชั่นเคียงข้างส่วนนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยภาค18อีกหนึ่งที่มันใกล้เคียงกับ20อีกหนึ่งเนี่ย ไม่สามารถไม่ไม่มีอะไรแสงมันไม่มีเคียงแม่เคียงข้างไอะแมนชั่นเคียงข้างสวนนะฮะก็สรุปสรุปก็คือเราต้องมีภาค21่หนึ่งนั่นเองนะฮะโอเคเริ่มแรกนะฮะไปที่หมวดซื้อของตกแต่งเบตเตเลสแล้วก็กดข้ามไปเลยโอเคมันจะอยู่แถวด้านหลังนี้นะก็ ที่เราจะใช้ก็คือมันจะมีอยู่3อย่างที่ช่วยประหยัดพลังงานของเราไม่ใช่อันนี้นะอันนี้มันห้องน้ำโอเคเริ่มแรกเราจะเริ่มจากอันนี้แล้วกันนะอันนี้จะเป็นพวกติดพวกหลังคาหรือไม่ก็อะไรอะในบ้านได้ไดหรอเดี๋ยวอ๋อพวกผนังแบบผนังแบบที่แบบติดอย่างเงี้ยนะเนี่ยะะผนังอยู่นอกบ้านอย่างเงี้ยบนชั้นหลังคา <c oughs> สามารถไว้บนดันฟ้าได้ ส่วนใหญ่นี่มันจะเหมาะสมกับหลังคามากที่สุดนะฮะก็ลองดูโอเคเราสร้างหลังคามาแล้วลองทูซีว่าถ้าเราใส่ของนี้ไปมันจะเป็นยังไงหลังคาหลังคาปึ๊บเดี๋ยวดไม่ใช่ไม่ใช่ม,ใชมันจะทําให้แบบนี่มันจะตรงตรงแบบค่อนข้างเป๊ะเอะอย่างเงี้ยนะฮะนี่มันจะดูตรงดูเป็นระเบียบดีนี่ฮะหลังคาเราก็มีแสงโซลาร์เซลล์มาประดับอย่างนี้ ถ้าเราลองปรับอะไรอะ่ะปรับปรับตรงอะไรอะ่ะตรงเนี้ยเออมุมชันดูปั๊มนี่หายไป <c oughs> ปั๊มถ้าเราปรับต่ำๆลงเลยล่ะอ่ะฮะมันก็อยู่ประมาณสักขนาดปกติคือขนาดสี่สิบห้านะฮะที่มันจะอยู่ขนาดปกติเอ้ยม่ใช่ขนาดปกติอยู่ในแบบระดับพอดีที่จะแบบทำให้มันแบบลงอยู่ใน แบบดูดีอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคนี่ข้ามบาต่อไปก็คือสิ่งที่ผมฮิตใช้มากที่สุดนะฮะคือไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ผมใช้ประมาณสักถ้าจะให้ดีมันเสียสองพันใช่ไหมไอพันสองเยี้ยแต่เราได้รายได้ดีนะฮะอืมก็ใช้ให้มันไม่แบบไม่ต้องเยอะมากอย่างเงี้ยนะฮะก็พอเหมาะแล้วก็ต่อไปก็คือกังหันลมนะฮะ ผมไม่รู้ว่านีมน่มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเคยทดลองแล้วแต่ว่าเท่าที่สามอันนี้มาเนี่ยผมไม่เคยรู้ว่าอะไรอ่ะมันให้แบบให้ใหแบบ้พลังงานเท่าไหร่รลดราคาแบบค่าบินบ้านเดินเราทเท่าไหร่เงี้ยนะฮะในแต่ละอันเนี่ยผมว่านี่จะดีอยู่ดีอยู่นะฮะยิ่งเราใส่มากเท่าไหร่ค่าใช้บ้านเราก็จะยิ่งแบบบางครั้งก็ไม่มีเลยและสิ่งที่ดีที่สุดของนี่ก็คือเราจะได้ รายได้กลับคืนมาก็คือพอเราไม่ได้ใช้จ่ายไฟ,ไฟฟ้านี่แบบไ,ไอเนี้ยมันรับพลังงานอะ่ะทำให้ไฟฟ้าเราไม่จำไม่จาเป็นต้องใช้จ่ายเลยแล้วมันจะมีส่วนเกินใช่ไหมฮะมันก็จะแบบพท่านเอ้แบบส่งไปยังไปเซนีแล้วก็ไปเนีก็จะบอกว่าวันนี้คุณไม่จําเป็นต้องจ่ายอะไรเลยนะคะแล้วคุณก็จะได้รับเงินอะไรเข้าอะไรก็ไม่รู้นะคะอะไรวันเนี้ยก็ถ้าเรายิ่งมีเยอะก็ยิ่งดีขึ้นแต่ไม่ใช่เยอะเกินไปนะฮะ มันก็จะเพิ่มรายได้กับเรามากขึ้นก็ดีที่เสียเอ๊ยก็ดีที่เสียนะฮะก็ไม่จําเป็นที่ต้องไว้ตรงนี้ก็ได้ไว้ด้านล่างก็ได้นะฮะส่วนวายไขนี่คือไม่มีนะ,ะจากที่ผมค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับแสงดุดโซลา่าเซลล์นี่มาแล้วเนี่ยไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับพวกนี้เลยนะฮะแต่ว่าขอย้ำอย่างเดียวก็คือมันอยู่ในเฉพาะภาค20สิบอีกหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าผมไปภาคสิบแอดหนึ่งแล้ว ก็กาจจะซื้อไอ้น,นี่นะเฮ้ยไม่ไมีอ่ะเฮ้ยทำไมอ่ะเพราะอ,อะไร<ส>อ่ะก็อืมประมาณนั้นะนะฮะสรุปก็คืออยู่ในแค่แมนชั่นเคียงข้างสวนส่วนเลขชิมสองยีสิบเหนึ่งเนี่ยสถานที่ในการซื้อจะมีอยู่เอ๊ยสถานที่ในการซื้อก็คือในอินเทอร์เนต็ตก็ได้แต่ว่าอินเทอร์เน็ตนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็น PC ให้โหลดเลยอ,อันที่2ก็คือแผ่นแผ่นนี้ก็แบบ ซื้อเป็นแผ่นนี้เราเราก็มาลงไม่จําเป็นต้องมาโหลดจากเอเน็ตให้เสียเวลาเราก็ไปซื้อประมาณว่าห้าสิบอะไรพวกนี้นะฮะและเอออย่างที่3าไม่ใช่2อย่างอย่างที่สามก็คือแผ่นแท้แผ่นแท้นี่จะดีหน่อยนะฮะเท่าที่ศึกษามาก็คือแผ่นแท้เนี่ยจะสามารถใช้สูตรสุดซิมหนึได้เกิดซิมสองเนี่ยสามารถใช้สูตรหรือซิม1ได้ก็จะแบบเพิ่มเงินได้อะไรได้แบบมีอะไร บบมีไอตัว i กับตัวอะไรสักอย่างหนึงที่แปลไม่อออไม่รู้อ่ะก็ประมาณนั้นแหละฮะก็แล้วแล้วแต่นะฮะว่าเดอะซิมสองยี่นี่คือดีที่สุดแล้วในเดอะซิมสองนี้นะฮะก็ขอให้อะไรนย่างสิ่งข,งข่าวเนี่ยอก็ขอให้เล่นอย่างมีความสุขนะฮะสามารถใช้นี้โดยเราไม่จาเป็นต้องแบบอืมนะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเดี๋อสปสนีมายก่อนก่อน,อนดีกว่าโอเค ตอนนี้เราได้รับจดหมายจากตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะโอเคเรารับจดหมายปุ๊บนี่ก็คือข้อเสียก็คือเดีย๋ยวเราต้องเดินไปวางสถ้าไม่มีที่วางหรือมีที่วางในบ้านมันก็จะวางนะฮะอ่ะเราก็จ่ายที่นี่ทุกอย่างนี้นะฮถ้าเรามีอันนี้คือเราไม่จำเป็นต้องจา่ายโอ้รดแค่180ร้อยปสิบซิมมรินเองที่เจ๋งอโอเคเชนแถมพิเศษนะฮะ ก็รอจนถึงวันจันนี่แหละตั้งแต่วันศุกร์นเนี่ยโอ้ยรอจนถึงวันจันละรอเด็กเกิดเลยดีกว่ารอจนเด็กเกิดนะฮะเกิดการเกิดขึ้นเล็กน้อยนะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย อ๋อผู้หญิงผู้หญิงฉันป็นผู้หญิงนี่ชอบเออเก่งเรื่องอะไรดิชบกฤษศาสตาระ์นะเกียรติเป็นพายแล้วกันเ้าไปถ้บชื่ออะไรมาเนี โอเคขนาดนี้หกโมงเช้าแล้วนะฮะซึ่งประมาณสักเจ็ดโมง,งนี่แหละปสตานีเขาจะทำงานปกติหรือมั้งคาว่ามั้งนะฮะ <c oughs> ก็เท่าที่จำได้นี่ก็วันสักมาณสักเจ็ดโมงหรือเปล่า <c oughs> อ๋ออ๋อหกโมงนี้จะเป็นนี่เหรอ <c oughs> โอเคเข้าใจละประมาณสักแปดโมงมั้ง อไงมาพอดีีิโมงมาโอเคผู้หญิงเองโหัหน้าแก๊งมาเฟียหรออยากเป็นเหมือนกันหรองานแพทย์ไม่มีโอเคจบเอ้าไม่ทำไม่ทำงานสักทีเออจะต้องรอไปกี่วันแล้วเนี่ย ไม่มดสแสงสายสว่างนะฮะกำลังไปทำงานนั่งขับรถหลบหนีโอเคผมอ่านลองอ่านในสารก,กรมคำแนะนำเกมนะฮะเรื่องการจ่ายค่าเช่าในอพาร์ตเมนต์มัม้งเนี่ยเพราะว่าเขาจะใจ่ายในทุกๆวันจันซึ่งถ้าจ่ายเกิน3วันเราก็จะถูกบริษัททวงหนี้เก็บแทนนะครับก็อ้มยอะไรต่อไหมเนี่ย เคด้านหนึ่มืมีแค่นี้เลืออันนี้คอรู้อยู่พอรู้อยู่พอรู้พอรู้อืมพอรู้ <c oughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเอ้ยเราก็ต้องรอต่อไปมาแล้วมาแล้วรอจังนานเพื่ออยู่คนได้ชื่อ ลิลลีเ่เลมอนนะฮะมาในภานในเวลาสิบนาทีกานะฮะแล้วที่ผมเลยล่ำไปประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงนี้ก็อ้าวทำไมเราเปหน,นีก็เพราะว่าหนึ่งเราลองจ่ายดูนะฮะแปดสิบบาทอันคือว่าอำ่ำคือว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วก็มีไม่ใช่หรือหรือมันไม่ติดวะ ก็ดูเหมือนว่าผมจะใช้ไฟไปเยอะนะฮะเพราะว่าผมเปิดทั้งวันอย่างนี้สงสัยเราก็ต้องซื้อเยอะเท่ากับเดิมนะฮะแสดสงว่าคนที่แบบอะไรอ่ะคนที่มีบ้านหลูมๆอย่างนี้นะเออหาที่สร้างนึงสร้างมันเต็มๆเลยเนีย่ยผมจะทำอย่างนี้ทุกทีนะแต่วันนี้ผมก็แบบประหยัดนอ่อยประมาณนี้ฮะ,ะก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะคระขอขอขอับแล้วโหยายนี่แบบ เลยไม่ใช่ใหญ่นี่ผู้หญิงคนนี้ก็โผเป็นจนป้นธนาคารผู้หญิงคนนี้ก็พยายามเป็นแบบอย่างของคุณย่าการตายของเมจิกฟุกแล้วผู้ชายคนนี้ก็พยายามทำตามความฝันของพวกเขาอยู่นะพวกเขาก็มีความฝันเช่นเราเหมือนกันแล้วเราอะมีความฝันหรืยอยังครับอขอบคุณที่รับชมนะ,ะค,ครับคุณ